มานั่งอยู่หม้องนี้บ่สามารถไลฟ์สดได้เพราะว่า <coughs> มันเป็นช่วงปลายเดือนเน็ตเบิด เน็ตค่อย มานั่งอยู่หัวบ้าน โอ้ จักสิเอิ้นหัวบ้านรึท้ายบ้าน ตะเว็นตกบ้าน บ้านตะเว็นตกบ้านมันสิมีศาลตะปู่อยู่หม้องนี้ มาไหว้ตะปู่ ถวายหัวหมูเหล้าไหไก่โต เพื่อความเป็นสิริมงคล เอาโชคเอาลาภให้กับเจ้าของนี่ล่ะ ตอนนี้รอให้ธูปเทียนดับก็จั่งค่อยสิได้ลากลับบ้าน ในระหว่างนี้คือว่ามานั่งเอาบรรยากาศ นี่สระน้ำนี่เป็นสระประปาหมู่บ้าน นั่งท่าจักคราวซาม อั่น ซามธูปเทียนดับ พี่น้องคันได้โชคสิบอกเด้อ เคยได้ เคยมาไหว้แล้วได้ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าได้แล้วสิยามมาบ่อยบ่อยบ่แม่นเดะ ปีหนึ่งอิหยังหนึ่งก็สิมีโอกาสมาเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะ ก็เลย <laughs> มีคนเอิ้นข้างหลัง
ป้อ อีป้อมึงบ่อีป้อบ่
<laughs> บอกอยู่มันบ่ได้มา มันบ่มีแรง เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้โชคลาภสิมาโพสต์บอกพี่น้องเด้อ
กูก็หัวแต่ฟื้นได้ตัวเมื่อวานนอน
เคยได้ปีที่แล้วนี่เคยได้สามตัวเต็มเต็มเลย
วันเลยเมื่อย
แต่ว่าบ่ก็อย่าสิว่าได้แล้วมา มาบ่อยยามบ่แม่น ตั้งใจ อั่น มาเป็น เป็นบางอย่างเนาะ เป็น ความเชื่อของเรา ถวาย อั่น หัวหมูหัวบักใหญ่พี่น้อง ก็ถ่ายต่างหากอยู่ดอก แต่ว่าบ่ได้ อั่น ถ่ายส่องรวมมานี่ สิไลฟ์สดก็ไลฟ์บ่ได้ เพราะว่าเน็ตข้อยบ่แรง นี่ข้อยมานั่งอยู่ฝั่งสระ อ่า บอกกล่าวพี่น้องให้รับรู้จักหน่อย จักหน่อยสิว่าได้โชคได้ลาภก็สิได้นำกันเดะ พี่น้อง เดี๋ยวข้อยได้เลขข้อยสิบอก มันบ่ได้ทันทีดอก บางเทื่อมันสิกลับไปฝันก็บ่แน่ <laughs> ว่าสิถ่าย อั่น เป็นคลิปสั้น บ่ถ่ายดอก ถ่ายเป็นคลิปยาวยาวนี่ล่ะ ส่องแต่หน้าเจ้าของ จริงจริงอยากไปส่องให้เบิ่งอยู่ดอก มีหัวหมู มีไก่ มีผลไม้ ข้าวนมข้าวนอก อั่น น้ำอัดลม เหล้า คำหมากคำอิหยังนี่ล่ะ เฮ็ดตาม อั่น ตามฮีตตามที่ผู้เฒ่าเพิ่นเคยเฮ็ดนี่แหละ ตอนนี้รับหน้าที่เป็นผู้เฒ่า <laughs> เวลามีเรื่องราวอิหยังแบบนี้ที่เกี่ยวกับไท ทางบ้านที่ว่าสิต้องมาไหว้ตะปู่หรือว่า นี่ล่ะมันเป็นความเชื่อของ ของ ของบ้านเรานี่ล่ะ ก็สิ สิ สิเป็นตัวแทนของบ้านได้มา เอ่อ ไหว้ได้มาเฮ็ดประจำ บ่แม่นว่าคิดอยากมาก็มา บ่แม่นเดะจ้ะ มันมีแนวล่ะจั่งได้มา บัดนี้จั่งปีที่แล้วก็เคยมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ได้ ได้โชคสามตัวตรงตรงเลย เออ แต่ว่าข้อยบ่เล่นหลาย ข้อยเล่นแค่ยี่สิบสามสิบบาท บัดนี้ถูกก็ซื้อ อั่น ซื้อตายาย ช้าง ม้านี่ล่ะมาถวายเพิ่น แต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายรูปบ่ได้ส่องหม้องหั้นแดดมันแรงโพด ข้อยเลยมานั่งเว้าอยู่หม้องนี้ นี่ ให้ส่องให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง นี่ศาล อันนี้เป็น เป็นศาลตะปู่ ตอนนี้ข้อยทำพิธีไหว้เรียบร้อยแล้ว ก็มีกล่าวสักเคกล่าวอิหยัง นะโมสามจบนี่แล้วก็เว้าไปในแนวใดที่ตามความเชื่อของเรานี่ล่ะเนาะ ก็เว้าไป เออ ก็สิก็สิมา อั่น ถ่ายให้ให้พี่ให้น้องรู้นำนี่ คือว่าห่าเทื่อข้อยถูกเลขก็สิว่าได้เลขมาแต่ไสเดะ <laughs> ข้อยเคยถูกอีหลีเคยได้ ตอนนี้มาหลายคนอยู่แต่ว่าข้อยมานั่งเว้าผู้เดียวหม้องนี้มันอ่า มันร่มหน่อยหนึ่งมันบ่ได้ร่มหลายร่มร่มแดดแดดนั่งพอหลบได้ แล้วธุระแล้วจากหม้องนี้แล้วก็กลับบ้านก็สิไปนั่งซุมกันคุยกันหลายคนหม้องนี้ได้โอกาสนั่งอยู่ผู้เดียวเลยเว้า เออเลยเลยเลยถ่าย อันว่าได้โชคได้ลาภนี่มันสิบ่ได้ได้เลยทันทีดอกบ่แม่นว่าจุดธูปแล้วสิเห็นเลขเห็นหยังจั่งซี้บ่แม่นเดะ คือว่าลางเทื่อมันก็สิไปฝัน หรือว่ามีแนวซูนมีอิหยังมาให้ให้รู้ให้เห็นอิหยังอีกจั่งซี้นะที่มันเคยเท่าที่เคยได้มาน่ะเคยได้อีหลีบ่แม่นเว้าเล่นพี่น้องข้อยได้อีหลีอืมมื้อนี้ก็มาด้วยจุดประสงค์ที่ว่ามาแก้มาหยังที่เราเคยเว้าเคยกล่าวไว้อืมมันมันสำเร็จแล้วเราก็มาตามที่เราตามความเชื่อของเราแล้วก็มันก็บ่แน่ มันก็อาจสิมีความเป็นมงคลมีโชคมีลาภตามมาอีกนี่ก็เป็นไปได้พี่น้องนี่ข้อยมานั่งอยู่สระน้ำเว้าให้พวกเจ้าฟังคอยติดตามเด้อถ้าข้อยได้โชคข้อยสิมาบอกข้อยได้เรื่อยอีหลีแต่ว่าข้อยบ่ได้มาดู๋ดอก เพราะว่าเรามาแต่ยามมันมันมันมีสำคัญก็จั่งมาเนาะบ่แม่นคิดอยากมาก็มาข้อยเคยได้อีหลีอืมอืม <laughs> เดี๋ยวได้งวดนี้สิมาบอก ว่าสิส่องให้เบิ่งข้อยขี้คร้านย่างลุกไปแหมมันแดด ตอนนี้รอธูปเทียนดับ เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวข้อยได้เอ่อสามตัวตรงตรงข้อยสิมาบอกเด้อคอยลุ้นนำกันคอยลุ้นนำกัน